เป๋าเรียบร้อยนะครับ เตรียมใบซาวแบงร้อยนะฮะเพราะที่จะใส่ในกระเป๋านี้ใช่ไหมฮะ เกลาพี่ละ
ตับลึกตับโพก็ดีก็กะ ทายาเนี่ย จะซ้ำมึกจะสูงมึกเนาะเอ๊ะจะพอขีซื้อ ซื้อเราพอขีซื้อนะ ระบ้ามีว่าผ่านอะ มาเสาเนี่ยมาแล้วเบียเอ๊ะ เนาะ เดี๋ยวมุชบมาสลัดโดเนาะสลัดโดแล้วปุโพแบบโพก็ดีก็กะ เนาะเดี๋ยว สลับพรชัยแล้วสลับเป้เนาะ สลับเป้มือจะแฮพี่แต่ไม่มาที่นี่เถอะ
มาที่นี่เถอะ
แต่โยระแต่ได้ผ่านยาวเถอะเราก็เถอะ เราก็นาทีเดียวเนาะ จะสุคือซะคือเนาะแม่หอยเลยโคเมโคลเนี่ยจะได้แลพาสิลี จะซื้อซื้อวันนาก็กะชักคิดคือชักคิดถือเถอะตลอดเวลาเนาะซื้อซื้อวันนาก็กะเราแต่ละละ ไม่มีบีบัง มีแต่ แต่มาดูบือ อ๋อมือกลองครับ ว่าจะเล่นเป็นวงแต่ว่ามาจากข้าวกากอบอกข้าวกากาเนาะ ข้าวเนี่ยเนี่ยสิเนี่ยข้าวเนี่ยเมบื้อเนี่ย มาจากบื้อก็มาจากเมก็บอกงูอาจากพรใช้เนาะ เราบอกว่าสิเนี่ยที่เอาไปจ้องเขาไงอ่ะเจ๊จะยื้อเรื่องเมย์เนี่ย เนาะเรื่องเมย์แค่หมอจะกว่าดอกเกิดทอดปลาขอพิธีปลาจะกว่าแกเทียคนหรอ นอกจากเลยเลยเลยหินเลยเมย์เลยย่ออ๋อแต่ไม่ไปหินดอกไปเลยยืนแต่จะแก้หรอ มามามาบอกไก่กะ
เอามาไก่ลูก
มาบอกไก่ก็เอาไม้ใกล้ๆกัน มาก่อนแล้วนั่นน่ะ ขอแนะนำตัวซะหน่อยครับ ผมชื่อจุ้ยเนาะ จะนามสกุลเลโตเจริญศักดิ์พดีดาโรประเทศไทยจากมหาชน เป็นศิลปินผู้ยากไร้บ่มีญาซาจ้ะเนาะ ช่วงนี้จะแม่พ่อแล้วเนี่ย แต่แล้วปแม่พ่อเนี่ยปแม่ชานะครับปแม่พ่อนะครับ 这个可以了吧แม่พ่อกัน บางแม่ก็แม่ประชาเนี่ยถ้าชาก็เนี่ยมือขี้มือนั้นเนี่ยมีเนี่ยไงบอกเออ สลับพอใช้แล้วยังเป็นไรห้าเป็นไรเมียเลอะเดินเนี่ย อันเนี้ยพอชี้ดีเลยเออพี่หอไพ่เนี่ยแต่ปาอามาเดียโพเดียอา อาห้องนอนอย่างเงี้ยอันเรามีเราไงเนี่ย อันเรา อพควานเนี่ยพาเราเหลือเลอะไปปอบุเนี่ยไปปอเลอะตาเคลีย แต่ภาษาวายาลูก แก หรือแกเวหรือแกวอแกเดจีจีพะลอลืมเนี่ย สลับพอใช้พ่อคือเราสดามาอย่างเงี้ย อ่ะเราพอคือเราทราบว่า อาเปปอปลิเท ก็ก็ปลิเทเนาะก็ปะผ้าเลยเนี่ยเราเจอก็สักเราเนี่ยก็เถอะน้ำละได้ไม่สะได้มาไม่สะท่า นึกเราก็สามาเหรอ เลยเราก็ก็สะเด แต่ก็เอ๋ประมาณเราลีสุดจื้อ แต่ก็มาเตอก็สุดจื้อแต่เราเราไม่ชากัน ไผ่เมียไผ่เมียที่ก็ยกมือขึ้น แต่ก็ว่าเตอละสุดจื้อแต่ละแค่มันก็จะเร็วสักก้อนนะ แต่เล่ประมาณหล่อลีแต่สักวีแกแต่แต่ไม่เล่ปันเล ปันเลญาเนี่ยประมาณว่าปันเลญาเนี่ยประมาณว่าจะมาเลยสักวีเนี่ยคนเยอะเลย ประกันเนี่ยว่าเตอแกอ๋อเป็นเลเอปันหล่อบักเละเนาะคนเยอะเตอแล้วซะมือมือเนาะเป็นเลเอปันหล่อบักเละ อันเราเป็นเลเอปันหล่อบักเละก็เตอบอกเตอบาระจีจ้ะเนาะ เงี้ยเทแล้วน่าเรดิชี เงี้ยเทเนี่ยแม่มีแกชอบ
เอาครับผม
เอ๊ เก็บมาล้อลี ประมาณลอลีในอดูพูดูแบ แต่มาดานอมี มือเชทอนในอาเอกมือดื้อ อันตะเสงเบ ตาปีตามาในอโลบาซาแค่เลย อันตะแควสุด อันตะแควสุลอ เชกูเชกันนะจือลอนันดอนนุยนะอัตปูนันดอนซานะเยบาแกเถวชื่อเกก็บลอ แต่สักเรื่องละกี แต่แควนสูเด ก็แล้วป่ะเลยเอ๊ เก็บมาล้อลี ปะจูคุยออนนะเปล่เกเว ดันเลนะปลาลอปเมสิญาบูเวดาตกา อากกูยาคอง ปะคือรอปะคาเนปบาตูลอ เราหาเรื่องหาเราเราต้องยอมรับมัน โอเตกานาโอเตมือนาโอคีกาเดตาเนอืนาโอเตกาเดโอเตโลนาโอคีกาเดตาโกโตโอเตกาเดโอเตเซนาโอคีกาเนปลืลาเกโอเตกาเดโอเตโยนาโอคีกาเดแมทีโลโอเตกาเดโอเตแกโอคีกาซบิเลคอนเตเซ อาจจะแขวนสู้เด้อ อาจจะแขวนสู้ลอ เชกูเชงกันนะจือลอนันดอนนุยนะอาจจะพูดดอซาเยบาแกเธอแวชื่อเกก็บลอ แต่สักเลกี แต่สักเลคอ มาแกมูอูละยพอนาอเมพอนาตาสุภาสเตนะภาสมือนะเบื่อลอเตนะเบื่อลอชอเบื่อลอเตนะเบื่อลอทอนะอาตพูดอซานอบลอ โอตกาดโอตมือนะโอคีกาดตะเนอืนะโอตกาดโอตโลนะโอคีกาดตะโกโตนะโอตกาดโอตเซนะโอคีกาดปลุลาเกโอตกาดโอตญอนะโอคีกาดแมทิลอโอตกาดโอตแกโอคีกาเสบิเลคอนอตเซ ไม่ได้ซ้อมกันมาอยู่คนละที่คนละตาเนาะ ขอแนะนำวงหน่อยครับอ่า อันนี้ลูกหมีเนาะ เออนึกว่า แม่หมีบ่ใจเนาะอีกการมีเรื่องหมีแน่ชื่อโดโด หมีเป็นคนที่น่ารักถ้าใส่แมกนาถ้าออกแม่เนี่ยเลือแม่สัตว์ถูกโผล่ช่วย <laughs> เอามือกลองครับมือกลองบอยครับน้องบอยครับ คนนักกลองกับโซโล่เขาสักหน่อยกะ ผลน่าอย่าผลลัพธ์เหลือ แต่เรื่องตาโผก็ดีก็กะปากจะตัวชูกันบันนะเนาะ นี่ที่จะดับลอยมาซะหรอจะเกได้จะเกได้เกชิแก เนาะจะเกได้เกชิแกเนาะ อ๋อแต่เรื่อง อันนี้เป็นบ้านที่เราต้องเจ๊แค่ข้อระบาด แต่เจ๊ดูบ้าเลย จอมาฉีเนาะมาคือเนาะ พอดีเนี่ย จออีเนปรามาชี อีปรามาชี เยซูอบือ
นาอีเนมาอคือ มาอคืออานาโดเต
จออีเนโอเลเวกิแม่ นะ เออสาวๆมาแล้ว สาวๆคนนี้เน้นหนักว่าแต่โอ้อาวะ จอที่ทอนาเติบลอ อเติบลอ เลมูซูคี
นาอีเนซาคุตา ซาคุตา ที่ท้อใจ
จออีเนเกเอนาเตกาม
เนตา ကဒိုနေကဦးထားချာ
จอมาชีนะสูอบือ เอโนมาอคือ
นาอีเนปามาคือ
จอเกเอกินอมาคือ จีเล่นี่ก็แลจ้า อาก็แลจ้าเจ้าคอนึกเล่
นาอีเนซาเอเล
มอเลปาจะปาจะทักโก จอเอนาเดบาซาอืม
เนเมเอพอตบะจุกุยพอมาคือ
จอมาชีนาสูอบือ เอโนมาอคือ
นาอีเนปามาคือ
จอเกเอกินอมาคือ จีซีเนนาเกเลจา อาเกเลจา จอคอนึกแล ไปลูกแล้วอันนั้นแล้วยาสู้เหรอ เดี๋ยวใช้วิธีปอดถอดเลยนั่นเปรนั่นแม่เนี่ยนะไม่บอกภูมิอะไรเนี่ย มันจะเปรนั่นแม่ละมาตีเราจะสีวาระนึกเลย ที่อีซีเนเกเลจาเกเลจา เอ้ย อามาบนาเดลที่ก็ใช้ก็อย่า อย่า เจเลจา จอคอนึกแล เออเจ็บ เจ็บแม่สาซาก็อย่า ที่เซนเกเลจา เกเลจาจอคอนึกแล ก็น่ะเมื่ออุดปบาระแกอาม่อยบอกผมอะไรเขาบาบนาเดเนี่ยเชนนาเดพุงก็อย่าเป็นนาเดเลยแล้วเนี่ย อันนี้ก็ใช้ก็ใหญ่ก็ใหญ่ อืมจ้าหมดเลยเนาะ สาวๆเอาพวงมาลัยแล้วก็มัน พวงมาลัยมันเข้าหูเข้าตาเนี่ยเข้าจมูกเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรขอบคุณพวงมาลัย ขอบคุณยายาสุนเลยหรอ <laughs> ฮะขอบคุณเนาะกลิ่นยาซุป <laughs> ปะก็แล้วยาซุปเป็นยาซุปแหละ นะครับมาแล้วก็ชาวแดนสุดจื้อ เคยทำงานที่ป่าช้าป่าช้าตั้งแต่วันแรกเสือก็มาสีโจบอป่าช้าก็ยังก็ชอได้เนาะ ฉันนั้นทำงานปางช้างได้รู้ได้เมียปางช้างได้สตุนะได้สตานะปางช้าง เลี้ยงลูเลี้ยงเมียนะปางช้าง เอาสามชาติเลยเนาะ เยอะเหลือเกินช่องแดงเยอะมาได้เหลือเกินช่องแดงตามมือซ้ายเหลือเกินช่องแดงในบากลนั้นในบาเจเหลือเกินช่องแดงในบาโพนั้นในบามาเหลือเกินช่องแดงเหลือโพเหลือมาเหลือเกินช่องแดง มือเชทอจะบากเธอแล้วก็นอคือนับลาลอนะเกชองเกโตอาสนาอาที ยิเสโคนาแต่บาซานาดีอีและเดนียาอีปะเคยให้ฮัตบลือกา กอลาเตนะกอลาสุนะกอลากวานะกอลาบอลเมื่อมาผมไปแล้วเนี่ยกว่าเนี่ยทำไมกันเออนี่เนี่ยมันก็เจ๊ดบอกบลอยๆอย่าง มาที่ผมมาไล่มันก็ใช้ได้เกเลยเด้อ กอลาเตนะกอลาสุนะกอลากวานะกอลาบอนะกอลาเตนะกอลาสุนะกอลากวานะกอลาบอตุรุแคเตตุรุแคโลนะกีเตกีปุเกาหลีเนนะเกาหลีใต้นะปวดซอเตนะปวดซอพูนะคอเตเลคอ ก็มือนี้ได้ยบาฮาดอนาเกินนะช้อนนะบาเชเวนะเชนะวอนะพอเสตนะพอสมีพอเสตนะพอสมีอัตามือเวนะโดหลอละถอดอกเกชอถอเลภาษีปลาพอ คนที่เตือนนะคนที่โกลนะของพจีนะของกาคืนนะของกาชีนะของกานะถอเลตาลูนะตากรอดอกเกชอนะเลเลเนนะเกเลอีนะลอเลละละถอเลทาละลอเลละละถอเลทาถอเลเกเจนะเกโลถอเลภาษีปลาคอมุโคเตนะมุโคจูนะเพื่อบาเตนะบาจอนะเพื่อบาเซนะเพื่อโอเตเลเพื่อโอปีและเสขอทีนะเสขอที ญี่ปุ่นเตนะญี่ปุ่นมืออาเกเวดานาโดหลอนะแคโลเตนะแคโลมืออาเกเวดาโดกลางเต้ากูซิ่งเตอชื่อหางเตเลเลซึ่งซากูจิ้งเตอชื่อเขิงอ่ะ วอไอ้นี่และนี่ไอ้วองวอไอ้นี่และนี่ไอ้วองตาเสกหวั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 ง ตับเลือดเก๊ ที่การเราข้าตะกาป่าเหรอ ตับดื้อตับดื้อตับดื้อของครับของครับของครับตับดื้อผ้าโดตับดื้อนาก็ดีก็งะ มือเชทอเยบาเกเทเลกอนคือนับลาลนาเกชองเกดอาชนาอาทีเจเสโคนาเตบาซานาดีอีเลตนีญาอีปะเกเฮฮาตบลือกากอลาเตนะกอลาสุนะกอลากวานะกอลาบอนะกอลาเตนะกอลาสุนะกอลากวานะกอลาบอตรุแคตตุรุแคโลนะยีเตยีตีเกาหลีเหนือนะเกาหลีใต้นะเปอร์เตนะเปอร์โพนะคอเตเลคอมู ฮัลโหลไปนะฮัลโหลไปเลยเกชอแด ดอกเกชอนะดอกเกชอเลยเกชอแด ดอกเกชอนะดอกเกชอเลยเกชอแด มือโดนแล้วนะมือโดนแล้วเกชอแดงฉันน่ะทำงานปางช้างฉันมีความสุขอยู่ปางช้างได้รู้ได้เมียปางช้างอ่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียปางช้าง ตับเรื่องหมอเออจะเสื้อเผยจะแต่ชื่อก็ต่อโม่พวกก็ท้องที่เด็กค่ะ แต่ชื่อก็ต่อโม่โตเด้อ อ๋อได้ครับเดี๋ยวนะผมมาแล้วก็อย่าผมมาแล้วกันนั่นเตะเราเด้อแต่กันในนี้เส้นมาปอชูเนี่ยซาก็อย่า โอ้ครับเอาอีกสักเพลงสามชาติสักเพลงครับเพื่อวัยรุ่นครับผม เอาวัยรุ่นจะมือขึ้นหน่อยครับ แต่กาซาเป็นหนอผมมาเรียบาซา 这个来带完了，啥不闹的，啥不闹的跑，那妈的那就，啊，ลืมไปเถอะ เมียนิสัยไม่ดีนะกินเหล้าลืมเมียไปเถอะ เนาะ จะเกตที่เราขอโลได้จะหลอกลำไม่ผ่า แต่ได้มาออกอีกละ เอาสามชาติครับผมขึ้นเลยครับ สามชาติครับ เนสาเป็นน้องเนโพนมา เนสาเป็นน้องในกิตาพี่ตามมา เรื่องอนี่เนเนโพนกันเลยมาโล อาเจโตโอนากันและชอสู้โจ เนื้อหาสีนกมือนี้ แต่พี่ตมันนั่นตมาเลบา นตสักยกินโพนมา นโพนมาเนมาตนาโดมา มือฮาโลเนนเกคือได้ลอ นโพนมานะพื้สีพอกอย่าปฏิเกนวีเกนโคนโพนมานะกสักดาโด เลกอนี่เนนมานะกเลกูเบ มันกเลกูเจนมาเบ มันกอนะจาโลเกตินโพอิเนมาเมเลพาเชเด มันกแกเกเลปราเกปราวา นโพนมานะกสักดา อย่าพาดีนาวีเกนโคนโพนมานะกสักดาโด เลกอนี่เนนมานะกเลกูเบ มันกเลกูเจนมาเบ มันกอนะจัลโลเกซีนโพอิเนนมิเลปราชีเด มันกแกงเกเลปราเกปราวา นโพนมานะกสักดา ตับลือหมอตับลือตับ
อ่าตาเบลอได้ช่วยให้เฮบ้า
ลือตับ นี่ล่ะจะ ตับลือตับโคแล้วนี่ล่ะจะโกรธจากเจ๊จะไม่โลในเลือดแสเมื่อแหละเจ๊ล่ะชวนแสพอ เนาะผมขอบคุณมากๆที่ให้สตูสตางค์ผมผมจะไม่ลืมเธอ อยู่ที่นี่ถ้ากลับบ้านแล้วก็จะไม่ลืมเธอเนาะ ถ้ากลับไปที่ไหนก็จะไม่ลืมเธอ
เดี๋ยวช่วยพอกาเจเราได้พัฒนาก็เจอเลย
เดี๋ยวเจ๊เนี่ย
เอ๊ะต้องพอกาเจไป
เจ๊ชมชตูนี่ ชตูแล้วชอชตูเนี่ยมาอ๋อเจ๊นะจ้าเนาะแต่เมื่อผ่านเราพี่ดีเนี่ยประกันเนี่ยอ๋อคือไปจ้ะ
นี่เราบ่าเลิกงานเลิกโควิดได้เปิดได้ว่าเชิญจุยเลิกเพื่อเอือคิเซ่เนาะ
อืม
ตีเลยเฮตูบาลาเนี่ยเวลาเลิกบึกคิเซ่ก็จากแกตอนแล้วเสร็จเลย
ฮาดอโลเครือประกันเนี่ยอาเชิญจารย์เนี่ยสลับพรชัยเนาะ เทจุยโอมจุยฮัลโหลแล้วก็ เลือพิจิเกียวและแม่ละน้อยเนี่ย จะเกเฮลนาคีเซ จะปล่อยก็จงมอสเลดอโวดา ปล่อยจะดอลุกเครือก็ชูว่าลุพะโดโดนมีดาดอลุกเครือเนี่ยตะโลปะโซ อ่าจะสู้ปลาเนี่ยจะเปลี่ยนแล้วสอช่วยจะอือจะซักวิวีจะ จ้าเกเนี่ยกันเลยจ้าเนี่ยกัน จ้าเกเนี่ยกันจ้าปอหลัวปอหลัวเลยจ้าบอตอ จ้าบอตอเลยจ้าเลิกกรรมกะกรรมกะว่าไม่ให้สนิทเลย ไม่ใช่เนาะจ้าเก สระพอใช้ถูละมาซะ แต่สระพอใช้ก็เก๋ๆนะแต่ว่าพูดเรื่องบอกแกขี้เนี่ยเด้อ มีอะไรไปเจ๊เขามั้ง แต่จุงมอะไรเลยเข้ามาเรียกว่าเดินได้เพื่อเจ๊หมดไปแล้วสระพอใช้แล้วเดิน พอเดินไปได้ช่วยเดี๋ยวพระโผล่นานี่เนี่ย จะชั่วโมงละเจ๊เลยว่าขี้เสียเลยพระโผล่นั้นมั่วอย่างน่ะ อะไรกว่ารอบบือเด้อ โอ้สองหมื่นข้าวเนาะข้าวสองหมื่น ก็ไม่เป็นไรครับ
อ่า
โอเคดับลิตาผลเลยนะมาจากเจ้ากันแล้วนะดับร้อนเนี่ยหรอ ผ่านเจ้ากันแล้วเลยป่ะ ไปครั้งแรกก็ เจ้าเดี๋ยวต่อไปบอกต้องหาหน้าหากาแล้ว เนาะนึกว่าสองหมื่นเป็นสตุสตางค์เนาะ สองหมื่นเป็นข้าวน่ะ
เป็นข้าวนะครับ
ก็เอาลูกเครื่องมา สาการเนี่ยจะแบบอย่างน้อยก็
คงบ่ไหวเนาะ
ไปเกี้ชอบมาตั้งแต่จะรู้เลยไปบอกว่า จะชอบตั้งแต่ร้อนเลือดเนี่ย มาจากรัฐบาลนั่นแต่เลือกบือและฮือเนี่ยตรงก็เดือดจะเล็กหรือสักเวลานี่แหละจะบือสัญญาปาเนี่ยรัฐบาลนอกมีหมอแต่เลือกโลเลือกเจแต่เลือกบือเนี่ยพ่อแต่เลือกเมเนี่ยพ่อซี่หรอเออแต่เลือกเจเนี่ยดูดูชี้ชี้ไว้ไปไปไม่เกี่ยว
แต่ละไงจะมาเรียกอะเบอร์ อืม อันนี้มาไงจ้ะเจ๊ข้างนอกเดี๋ยวพ่อเสียมาบึ้ง
เด้อ ไปแล้วไป
อ๋อ
อันนี้ที่นี่ดับเบิลหมอจะว่าส่งกันบรรณาก็การดับเบิลครับ
อ่า แม่แต่ดูมาแล้ว